สัปเหร่อ สร้างสยอง ก้องเด็กหนุ่มกำพร้าในวัยเกือบจะยี่สิบปี เดินถือปิ่นโตเถายาว ตามอาจารย์วัยชรา ที่ใครๆเรียกท่านว่าหลวงตาส่ง เข้าวัดหลังจากบิณฑบาตในตอนเช้า ซึ่งมันคือกิจวัตรที่เขาทำอยู่เป็นประจำ และอันที่จริง เด็กวัดก็มีอยู่หลายคน ที่อยากเข้ามารับใช้ใกล้ชิดหลวงตา เพราะอยากเป็นลูกศิษย์คนโปรด ของอาจารย์ รวมถึงด้วง ลูกสัปเหร่อแว่น ที่เติบโตมาพร้อมๆกับก้อง แต่ดูเหมือนหลวงตาส่ง จะเมตตาก้องมากกว่าลูกศิษย์คนอื่นๆ ดังนั้นจึงทำให้สัปเหร่อแว่นไม่พอใจนัก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำทีเป็นรักใคร่เอ็นดูก้อง เมื่ออยู่ต่อหน้าพระอาจารย์ ซึ่งถ้าสัปเหร่อแว่นไม่ใจแคบเกินไป ก็น่าจะเข้าใจได้ ว่าที่หลวงตาส่ง เลือกก้องเข้ามาอยู่ใกล้ชิด ก็เพราะก้องเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียด้วยโรคระบาด ตั้งแต่อายุเพิ่งได้สามสี่ขวบ ซึ่งหลวงตาส่งก็รับเลี้ยงมันมาตั้งแต่ตอนนั้น และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าหากหลวงตาส่งจะรักและเมตตาก้องมากกว่าเด็กคนอื่นๆ ซึ่งก้องเองก็รับรู้ได้ถึงความเมตตาของหลวงตาส่ง ดังนั้น ก้องจึงรักและเคารพ พร้อมกับเต็มใจที่จะปรนนิบัติพัดวี และเอาใจใส่เหมือนตาแท้ๆเช่นกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่หลวงตาออกไปกิจนิมนต์ข้างนอก ก้องก็จะได้เป็นคนได้ตามไปด้วยทุกครั้ง ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ด้วงไม่พอใจ จึงนำเรื่องมาเล่าให้สัปเหร่อแว่นฟัง จนแกรู้สึกโมโห และไม่ชอบหน้าก้องมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างว่าแหละ คนเป็นพ่อก็มักจะเข้าข้างลูก เป็นทุกข์เป็นร้อนแทนลูก จนบางครั้งก็ขาดสติและไม่มีเหตุผล ลุงสัปเหร่อครับ หลวงตาให้มาตามไปที่วัดหน่อย ก้องตะโกนเรียกสัปเหร่อแว่นด้วยความอ่อนน้อม อันที่จริงเขาก็พอรู้ว่าสองพ่อลูกไม่ชอบเขานัก แต่คำที่หลวงตาคอยพร่ำสอน ไม่ให้โกรธตอบ ทำให้ก้องไม่คิดจะต่อสู้ด้วยความรุนแรง แต่เขาพยายามใช้ความอ่อนโยนเข้าหา เพียงหวังแค่ให้สองพ่อลูกเกลียดชังเขาน้อยลงก็พอ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ อ้าว ก้อง หลวงพ่อมีธุระด่วนเหรอ สัปเหร่อแว่นเอ่ยถาม เมื่อเห็นก้องเดินเข้ามาหาถึงที่บ้าน คือญาติญาติของยายแป้น เขาเอาศพมาถึงวัดแล้ว หลวงตาเลยอยากให้ลุงสัปเหร่อช่วยไปจัดพิธีให้หน่อย พอดีหลวงตาท่านไม่ว่าง มีญาติโยมต่างอำเภอมาหาน่ะ อ้าว ยายแป้นเสียแล้วเหรอ เออเออ เดี๋ยวขอข้าอาบน้ำก่อนแล้วจะตามไป เอ๊ะลุง นั่นต้นอะไรน่ะใบสวยจัง ฉันไม่เคยเห็นเลย ก้องเอ่ยถาม หวังชวนคุยเพื่อสร้างมิตรภาพอันดี เพราะรู้ว่าสัปเหร่อแว่น รักและชอบปลูกว่านมาก ต้นว่านน่ะ เอ็งอยากได้หรือเปล่า ข้าแบ่งให้เอาไหม ลุงจะให้ฉันจริงๆเหรอ ก้องเอ่ยถามเสียงสูง เหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะร้อยวันพันปี สัปเหร่อแว่นไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้เลย แม้แต่ขนมสักชิ้น ก็เออสิวะ หรือว่าไม่เอา เอาจ้ะเอา ก้องตอบอย่างดีใจ เพราะคิดว่าสัปเหร่อแว่นคงเริ่มใจอ่อน ไม่รังเกียจเดียดฉันมันแล้ว ก้องรีบพนมมือไหว้ กุลีกุจอ รับกระถางต้นไม้ ที่มันก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร เอามาจากมือสัปเหร่อแว่น ด้วยความดีใจ เอาละ เอ็งกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวข้าอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วจะตามไป สัปเหร่อบอก ซึ่งก้องก็พยักหน้ารับ แล้วเดินกระยิมยิ้มย่อง อุ้มกระถางต้นไม้กลับไป โดยไม่ทันได้สังเกตเห็นสายตา ที่มีเลศในของสัปเหร่อแว่น ที่มองตามหลังมา และเมื่อก้อง เดินออกไปแล้ว สัปเหร่อแว่นก็รีบเร่งอาบน้ำแต่งตัว แล้วมุ่งหน้าไปวัดทันที โดยแกไม่ทันได้เอ่ยทักทาย เจ้าด้วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ที่เห็นหลังไวๆเดินเข้าไปทางหลังบ้าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะถ้าไม่มีเหตุจำเป็น สองพ่อลูกก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันบ่อยนัก และหลังจากเสร็จพิธีงานศพยายแป้นได้เพียงสามวัน เรื่องโกลาหลก็เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เมื่อมีเสียงโจษจันเล่าขาน จากชาวบ้านว่ามีคนเจอผีโพงในตอนกลางดึก มันทำให้กำนันสง่าผู้นำหมู่บ้านนั่งไม่ติด รีบนำเรื่องมาปรึกษาหลวงตาส่ง กับสัปเหร่อแว่นทันที นี่พวกเราจะเอายังไงกันดีล่ะหลวงตา ชาวบ้านพากันหวาดกลัว จนไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ตอนกลางค่ำกลางคืนแล้ว ใจเย็นๆ ค่อยๆช่วยกันคิด อาตมาว่า ถ้าเป็นผีโพง ที่รับเชื้อมาจากบรรพบุรุษน่ะ มันไม่ทำร้ายใครหรอก มันกินแค่กบเขียดงูปลาเท่านั้น แล้วอีกอย่าง ผีโพงพวกนี้น่ะมันกลัวคนจะตาย แค่เห็นชาวบ้านเดินผ่านมันก็หนีแล้วละ แต่ไอ้ที่น่ากลัว ก็คือผีโพรงจำพวกที่เล่นของ หรือโดนคุณไสยสายดำ กับพวกที่ชอบเลี้ยงว่านโพง แล้วไม่ดูแลเขาให้ถูกต้อง จึงถูกผีโพงเข้าอาศัยร่าง เพื่อออกกินเลือดกินเนื้อมนุษย์ พวกนี้ล่ะที่ดุร้าย และปราบยาก ใช่ไหมสัปเหร่อแว่น หลวงตาส่ง พูดแล้วหันไปถามสัปเหร่อแว่นด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ใช่ครับหลวงพ่อ แต่ว่าจากที่รู้ๆบ้านเราไม่มีใครเล่นของเลยนี่นา เออ ว่าแต่ก้องไปไหนซะล่ะ สัปเหร่อเอ่ยถามหาก้องในประโยคหลัง อ๋อ อาตมาใช้ให้มันไปธุระต่างอำเภอน่ะ สัปเหร่อมีธุระอะไรกับเจ้าก้องเหรอ ไม่มีครับไม่มี แค่ถามเฉยๆ เพราะทุกทีที่มาจะเห็นมันตลอด แต่วันนี้ไม่เห็น เลยถามดูน่ะหลวงพ่อ สัปเหร่อแว่นตอบ แล้วหันไปพูดกับกำนันสง่าต่อ ข้าว่า รอดูอีกสักวันสองวันแล้วกัน ถ้ามันไม่ดุร้ายเหมือนที่หลวงพ่อบอก เราก็แค่ไล่มันไป แต่ถ้ามันเริ่มเข้ามากินเป็ดไก่ชาวบ้าน เดี๋ยวข้าจัดการมันให้เอง อ้าว กำนันแว่น มีวิชาปราบผีด้วยเหรอ ข้าคิดว่าทำได้แค่สะกดวิญญาณในพิธีเผาศพเท่านั้น สัปเหร่อแว่นไม่ตอบคำถามกำนันสง่า ได้แต่ยิ้มน้อยๆ แล้วขอตัวกลับบ้าน เหมือนต้องการตัดบทการสนทนา ซึ่งหลวงตาส่งและกำนันสง่าก็ไม่ได้คัดค้าน เพราะกำนันก็ต้องกลับไปแจ้งข่าวความคืบหน้าให้ชาวบ้านรับรู้เช่นกัน เอ็งไม่รอดแน่ไอ้ก้อง ว่านโพงที่ให้ไปออกฤทธิ์แล้ว ทีนี้ล่ะ หลวงตาก็ช่วยไม่ได้แน่ ถึงจะเอาเอ็งไปซ่อนไว้ที่อื่นแล้วก็เถอะ อีกไม่นาน เอ็งก็ทนไม่ไหว หันมากินไก่กินเป็ด แล้วก็จะขยับมากินคนในไม่ช้า เพราะเอ็งถูกวิญญาณร้ายจากว่านโพรงเข้าครอบงำไปซะแล้ว สัปเหร่อแว่นผู้ที่มีจิตใจอิจฉาริษยา ยิ้มกรุ้มกริ่ม พร้อมกับพึมพำกับตัวเองในขณะที่เดินกลับบ้าน และก็จริงอย่างที่สัปเหร่อแว่นคาดเดา เพราะอีกสองวันถัดมา ก็มีข่าวว่าเป็ดไก่ของชาวบ้านล้มตายเป็นเบือ ในสภาพถูกฉีกดึงทึง จนเนื้อหนังขาดกระจุย และในคืนถัดมา เรื่องสยองก็ทวีความรุนแรงขึ้นอีก เมื่อวัวควายตัวใหญ่วัยฉกรรจ์ถูกกัดกระชากจนลำคอขาดสะบั้น ท้องไส้ถูกฉีกแหวกจนเวอะหวะ เครื่องในหายเกลี้ยง ซึ่งจากสภาพซากสัตว์ที่มีร่องรอย ซี่ฟันแหลมคม กัดกระชากจนเนื้อหนังแหว่งวิ่น บ่งบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ และนั่นมันทำให้กำนันสง่าอดรนทนไม่ไหว รีบไปหาสัปเหร่อแว่นในตอนเช้าทันที หวังทวงสัญญาที่แกเคยบอกจะปราบผีโพงหากเกิดเรื่องร้ายและรุนแรงขึ้น สัปเหร่อแว่น ไหนว่าจะช่วยจัดการไอ้ผีโพงไง ทำไมไม่รีบปราบมันสักที จะรอให้มันเข้ามาลากไส้ชาวบ้านก่อนหรือไง ตอนนี้ทุกคนหวาดกลัว จนไม่เป็นอันกินอันนอนกันแล้ว กำนันพูดขึ้นอย่างร้อนใจ เมื่อเห็นสัปเหร่อแว่นยังใจเย็น นั่งดูต้นว่านนานาชนิด เหมือนไม่ได้ทุกข์ร้อนใดๆเลย ข้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะกำนัน ข้าคอยสอดส่องสืบเสาะ จนรู้แล้วว่าใครที่เป็นผีโพงน่ะ สัปเหร่อตอบด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ใคร ใครเป็นผีโพง กำนันเอ่ยถามด้วยเสียงตื่นเต้น แต่ฉันบอกแล้ว กำนันอย่าพึ่งแพร่งพรายให้ใครรู้นะ เดี๋ยวมันจะไหวตัวทันแล้วหนีไปก่อน สัปเหร่อเอ่ยกระซิบเสียงเบา เหมือนกลัวใครได้ยิน เออ บอกมา อย่ามัวโยกโย ก็ไอ้ก้องไง เมื่อกำนันสง่าได้ยินชื่อที่สัปเหร่อแว่นบอก แกถึงกับเบิกตากว้าง ยืนตะลึงงันอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะพูดขึ้นเสียงดัง ไม่จริง เจ้าก้องมันเรียบร้อยใจดีมีเมตตา แล้วอีกอย่าง มันก็อยู่กับหลวงพ่อที่เคร่งในศีลในธรรมมาตั้งแต่เด็ก มันเป็นไปไม่ได้ สัปเหร่อแว่นเข้าใจผิดแล้ว กำนันเอ่ยคัดค้านคำบอกกล่าวของสัปเหร่อแว่นเต็มที่ เบาๆสิกำนัน เดี๋ยวมีคนผ่านมาได้ยินหรอก ใครจะมาได้ยิน บ้านสัปเหร่ออยู่ห่างจากคนอื่นตั้งไกล แถมยังอยู่ติดชายป่าอีก ถ้าจะมีใครได้ยิน ก็คงเป็นแค่เจ้าด้วงลูกชายแกเท่านั้นแหละ เออ พูดถึงเจ้าด้วง มันไปไหนซะล่ะ ข้าไม่เห็นมันเลยยังไม่ตื่นเหรอ กำนันเอ่ยถาม เหมือนไม่ได้ใส่ใจนัก น่าจะยัง ตื่นเช้ามา ฉันก็เข้าสวน เลยยังไม่เห็นมันน่ะ กำนันพยักหน้ารับรู้ แล้วถามต่อ ว่าแต่ ทำไมสัปเหร่อแว่น ถึงคิดว่าเจ้าก้องเป็นผีโพงล่ะ สัปเหร่อเห็นกับตา หรือแค่คาดเดา กำนันจำที่หลวงพ่อบอกได้ไหม ว่าถ้าเป็นผีโพงที่ดุร้าย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกเล่นของ หรือว่าถูกคุณไสย กับพวกที่ไม่รู้จริง แล้วเอาว่านโพงมาเลี้ยงน่ะ จำได้จำได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าก้องล่ะ ก็ตอนนี้ไอ้ก้องมันหายไป ฉันคิดว่ามันน่าจะริอยากเลี้ยงว่านโพง แล้วโชคร้าย ถูกว่านผีเข้าสิง จนกลายเป็นผีโพง พอหลวงพ่อรู้ ก็เลยไล่ให้มันไปอยู่ที่อื่น โดยปิดบังเรื่องทั้งหมดไว้ ไม่ให้ใครรู้ กำนันก็น่าจะรู้ดี หลวงพ่อน่ะ รักและเป็นห่วงไอ้ก้องอย่างกับหลานในไส้ เมื่อสัปเหร่อแว่นพูดจบ กำนันสง่าก็ถึงกับนิ่งเงียบเหมือนใช้ความคิดอย่างหนัก ซึ่งสัปเหร่อเจ้าเล่ห์ก็พอจะคาดเดาได้ ดังนั้นแกจึงรีบกล่าวชักชวน เพราะอยากให้กำนันเห็นกับตา เอาเถอะ ถ้ากำนันไม่เชื่อที่ฉันพูด งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม คืนนี้เรามาดักจับผีโพงกัน เอาให้เห็นชัดๆไปเลย ฉันคิดว่าคืนนี้ มันคงออกมาอาละวาดอีกแน่ๆ เออ เอา ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ได้เห็นกันไปเลย เดี๋ยวข้าจะไปแจ้งข่าว ขอแรงชาวบ้านหนุ่มๆ ที่กล้าๆหน่อย มาช่วยกันล้อมจับผีโพงสักสิบยี่สิบคน ว่าแต่สัปเหร่อเถอะ มีวิชาอาคม พอที่จะเอามันอยู่แน่นะ ไม่ใช่ว่าพอผีโพงโผล่มาจริงๆ วิ่งหนีทิ้งกันซะละ กำนันหันมาเอ่ยถามย้ำ ซึ่งสัปเหร่อก็รีบรับคำแข็งขัน และหลังจากนัดแนะกันเรียบร้อย กำนันก็รีบกลับบ้านทันที เพื่อทำตามที่สัปเหร่อแว่นวางแผนไว้ และแล้ว เวลาที่ทุกคนรอคอยด้วยใจระทึก ก็คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับหายไปนานแล้ว กำนันสง่า พร้อมกับสัปเหร่อแว่น ที่ลากดึงไอ้ด้วงมาด้วย โดยที่มันไม่ได้เต็มใจนัก และชาวบ้านหนุ่มๆ อีกราวๆสิบกว่าคน ถืออาวุธที่พอหาได้ ซุ่มตัวเงียบ อยู่ใต้เงามืดของกลุ่มไม้ใหญ่ข้างวัด แล้วเพ่งสายตา จ้องเขม็งไปทางกุฏิของหลวงตาส่ง ตามคำสั่งสัปเหร่อแว่น เพราะเขาคิดว่ายังไงซะ ไอ้ก้องคงต้องถูกหลวงตา กักตัวไว้ในกุฏิเพื่อหาทางช่วยแก้อาถรรพ์จากว่านโพงแน่ๆ เวลาล่วงเลยเข้าสู่ดึกสงัด ภายในวัดเงียบกริบ แสงเทียนที่ส่องวับแวมตั้งแต่หัวค่ำ ถูกดับดำมืด นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ สัปเหร่อแว่น ทำไมยังไม่มีวี่แววผีโพงออกมาเลย หรือว่าเจ้าก้องไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ข้าแน่ใจว่ามันต้องอยู่ เพราะพวกนี้ มันไม่ทิ้งรากพันธุ์ของมันไปไกลหรอก อย่างดีก็แอบไปหากินใกล้ๆ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา พวกเราจ้องมองไว้ให้ดีๆแล้วกัน ข้าสงสัยจริงๆ ทำไมสัปเหร่อมั่นใจ ว่าไอ้ก้องเลี้ยงว่านโพง จนกลายเป็นผีร้ายล่ะ สัปเหร่อไม่คิดว่าอาจจะเป็นคนอื่นบ้างเลยเหรอ กำนันสง่าเอ่ยถามอย่างคลางแคลงใจ เอาน่ะ กำนันอย่าเพิ่งสงสัยอะไรทั้งนั้น รอดูแล้วกัน สัปเหร่อแว่นตอบ พร้อมกับจ้องเขม็งไปที่กุฏิหลวงตาส่ง อย่างไม่ละสายตา โดยไม่สนใจหันมามองหน้ากำนันแม้แต่น้อย แต่แล้ว ทุกคนก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก เมื่อจู่ๆก็มีเสียงร้องโอ้ยดังขึ้น ถึงแม้มันจะไม่ดังมากนัก แต่ด้วยความสงัดเงียบ มันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ได้ยินถนัดชัดเจน ใครร้องวะ เดี๋ยวหลวงพ่อก็ได้ยินหรอก สัปเหร่อแว่น หันมาตะคอกใส่ รู้ รู้สึกว่าฉันจะเหยียบโดนแก้วแตกน่ะ โอ้ย ทะลุรองเท้าเลย ชาวบ้านหนุ่ม คลางเบาๆ ด้วยความเจ็บปวด แล้วลงนั่ง กำข้อเท้าไว้แน่น กลิ่นเลือดโชยมาปะทะจมูกบางเบา ทำให้ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้เลือดคงพร่างพรูออกมาจากแผลแล้วแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแสงสว่างพอให้มองเห็นก็ตาม แต่ทว่า ยังไม่ทันที่ทุกคนจะคิดทำอะไรต่อไป พลันก็มีแสงเรืองเรืองนวลนวลสว่างวาบขึ้น จนสามารถมองเห็นแผลที่เท้าของชาวบ้านหนุ่มได้ แม้จะไม่ชัดเจนนัก ใครฉายไฟวะ ปิดเลย เดี๋ยวแผนก็แตกหรอก สัปเหร่อแว่นตะคอกขึ้นมาอย่างหัวเสีย แล้วหันไปมองเจ้าของลำแสง หมายตำหนิให้หนัก แต่ทว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันกลับไม่ใช่แสงจากไฟฉายอย่างที่เขาคิด แต่มันคือแสงที่สว่างออกมาจากโพรงจมูก ของไอ้ด้วง ลูกชายสัปเหร่อที่ตอนนี้ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาปูดโปแดงกล่ำ จ้องมองมาที่บาดแผลที่เต็มไปด้วยเลือดแดงฉานของชาวบ้านเคราะห์ร้ายอย่างกระหายหิว มันแสยะยิ้มจนเห็นซี่ฟันแหลมเล็กที่ขึ้นเบียดเสียดอยู่เต็มปาก แล้วถลาถาโถมเข้าใส่ หมายดูดกินเลือดจากฝ่าเท้าเหยื่อให้หายอยาก เฮ้ย หนีเร็ว ไอ้ด้วงเป็นผีโพง กำนันที่ได้สติก่อนตะโกนลั่น พร้อมกับวิ่งเข้าไปกระชากลากถู ชาวบ้านที่บาดเจ็บ พากันวิ่งขึ้นไปบนกุฏิหลวงพ่ออย่างทุลักทุเล ส่วนชาวบ้านคนอื่นๆที่วิ่งตามหลังมา ก็ตวัดกวัดแกว่งอาวุธในมือ สกัดกั้น ไม่ให้ผีโพงไอ้ด้วงตามเข้ามาประชิดตัวได้ทัน แล้วค่อยๆขยับถอย ทยอยขึ้นบันไดไปหลบบนกุฏิหลวงตาส่ง ด้วยอาการตกใจกลัว จนอกสั่นขวัญแขวน แต่สัปเหร่อแว่น กลับขยับก้าวขาไม่ออก เพราะเขาไม่คิดว่าเรื่องราวจะกลับตาลปัตรเป็นแบบนี้ไปได้ สัปเหร่อเจ้าเล่ห์ ทำได้แค่เบิกตาโพลง มองหน้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เพียงคนเดียวของเขา ผ่านม่านน้ำตาที่ไหลริน อาบนองทั้งสองแก้ม และยากเกินกว่าที่ใครจะช่วยทัน ผีโพงไอ้ด้วง ที่ตอนนี้ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่มีสติเป็นของตัวเอง เดินตรงดิ่งเข้าไปหาสัปเหร่อแว่น ด้วยอาการกระหายหิว และเพียงเสี้ยวนาที วิญญาณของสัปเหร่อที่มีแต่ความอิจฉา คิดรังแกคนด้อยกว่า ก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปชดใช้เวรกรรมที่ทำมา และหลังจากหลวงพ่อรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด จากคำบอกเล่าของกำนันสง่าแล้ว ท่านก็เอ่ยขึ้นอย่างอ่อนใจ เจ้าก้องน่ะมันไม่ได้ไปไหนหรอก มันไปเยี่ยมญาติฝั่งพ่อน่ะ พอดีเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อน ก็ตอนที่จัดงานศพยายแป้นนั่นแหละ ญาติทางฝ่ายพ่อมันมาหา เขาว่าจะมาปรึกษาอยากชวนเจ้าก้องไปอยู่ด้วย อาตมาก็เลยให้มันไปตามสัปเหร่อแว่น มาช่วยจัดพิธีศพให้ยายแป้น เพราะอยากใช้เวลาคุยรายละเอียดกับญาติของเจ้าก้องมัน แต่ตอนเจ้าก้องกลับมา สีหน้าไม่ค่อยดีนัก ตอนแรก อาตมาก็คิดว่า มันไม่อยากไปอยู่กับญาติซะอีก แต่พอมีเวลาได้ไถ่ถาม ถึงรู้ว่าสัปเหร่อแว่น ให้ว่านเจ้าก้องมาปลูก แต่โดนเจ้าด้วงแย่งไป ตอนที่เดินสวนทางกัน โดยเจ้าด้วง กล่าวหาว่าเจ้าก้องขโมยต้นไม้ของพ่อมันมา ซึ่งตอนนั้น ดูเจ้าก้องเสียใจมาก อาตมาก็ได้แต่ปลอบใจ ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปบอกสัปเหร่อแล้วขอใหม่ก็ได้ แต่หลังจากวันนั้น เจ้าก้อง ก็ยังไม่ได้เจอสัปเหร่ออีกเลย เพราะญาติพ่อมันรับไปเที่ยวซะก่อน กำนันนิ่งฟังหลวงตาเล่าอย่างใช้ความคิด และไม่นานนัก เขาก็เบิกตากว้าง พอเริ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่สัปเหร่อแว่นต้องการจะทำ นี่แหละนะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว แกให้ว่านโพงเจ้าก้อง เพราะหวังให้มันกลายเป็นผีร้าย แต่ด้วยความเกเรของเจ้าด้วง มันจึงต้องรับกรรม แล้วต่อจากนี้จะเอายังไงดีล่ะหลวงพ่อ เจ้าด้วงมันกลายเป็นผีโพงที่ดุร้ายไปซะแล้ว ขนาดพ่อมันเองยังไม่เว้น กำนันกล่าวอย่างหนักใจ ไม่เป็นไร มันยังพอมีทางแก้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อาตมาจะไปทำพิธีถอนว่านออก แล้วนำไปเผาทิ้งให้สิ้นซาก ส่วนเจ้าด้วง คงต้องเอามาบวช แล้วกักตัวไว้ในโบสถ์สักสามเดือน เพื่อถอนอาถรรพ์ออกให้หมด แต่ช่วงแรกๆ คงต้องขอร้องญาติโยม ช่วยกันจัดเวรยามดูแลมันหน่อย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะเป็นธุระให้ และหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาเกือบสิบปีแล้ว แต่เจ้าด้วง ก็ยังอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์โดยมีเจ้าก้อง ที่ย้ายไปอยู่กับญาติ เที่ยวไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำ ส่วนหลวงตาผู้มีแต่ความเมตตา ได้ละสังขารอย่างสงบไปเมื่อสองปีก่อน และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ